อ๋อ
พอแล้วลูกพอแล้ว ไปจะเปิดน้ำให้มันบอก
เจอปะ
อันนี้ดิเดี๋ยวพ่อพูดให้ก่อน โอ้ยมันจะขาดก่อนตามไปนี่ดิพ่อขุดกว้างๆให้ก่อนแล้วพันค่อยดึงขึ้นนะ
โอเค
มีจ้ะมีหัวจริงๆไหมเนี่ย มีหัวไหม ระวังมือโอ๊ยขุด
เอาขาดเลย
อย่าสับมือลูกนะเอามือออกก่อนลูก
เราจะไปรู้ว่ามันนอนไปทางนั้นน่ะ
ได้ไหมโชว์ดิพันโชว์ดิ
เสียงด้วย
อันนี้วันนี้มาทำอะไรบอกสิ
อันนี้ค่ะเรามา ขุด
มัน
หามัน เราได้มันอันใหม่อันห้าอยู่ในถัง ต่อไปเราก็จะขุดต่อ อันนี้โอ๊ย